หูดูครับดูดูดู ดูเห็นไหมครับดูดู นี่ครับ เห็นนะครับ
ท้ายเอาเบ็ดแหม ท้ายเอาคนดึงเบ็ดแหม
นี่ครับ โหงอนะครับ
เขาตุ้มเลย เดี๋ยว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 
หูครับนี่นี่ครับนี่ครับ หูครับเนี่ย
โอ้ปลานี้ไง นี่ไงปลานี้ เดี๋ยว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  ดึงหัวมันลอยเนี่ย
นี่นะครับ
ปลาแรด
แม่เนาะเนี่ย มา
เนี่ยของแพงเลยว่ะ
ให้รูปดู ไม่แรก
ไอ้ปลาที่มันดึงเบ็ดพี่เฟิร์นนะ
ปลาแรด
นี่นะครับดูหน้าคนครับ นี่ฮะมานะครับ ดูครับดูดิดูปลานะครับโอ้โหโคตรนี่เหมือนปลาวาฬเลยนะครับ
จะรูปไป อู้เขียวมันก็แหลมแต่ว่า
ดูครับดูแค่มันนะครับ
ฟันแหลมแก๊กแซกครับ
นี่ครับ
เฮ้ยจับจับเบียร์ตังอยู่นู่น มันจะเป็นตังคือ
นี่นะครับนี่นะครับ เป็นไงครับเอาถือเบ็ดไว้ครับ นี่นะครับได้มาแล้วครับนี่นะครับปลานิลนะครับไซส์บักเอฟ
ปลาแรดปลาแรด
ปลาเล็ดนะครับผมพี่เฉยนะครับขอโทษนะครับ
ไซส์ใหญ่ๆครับโลโลไซส์โลครับ
ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ไซส์โลครับปลาเล็ดนะพี่น้องปลาเล็ดรู้จัก คลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ